วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแช่แข็งตัวอ่อนนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วทำให้มีตัวอ่อนเกิดขึ้นจากการกระตุ้นรังไข่ให้มีไข่หลายๆฟอง ปฏิสนธิกับอสุจิก็จะเกิดตัวอ่อนเกิดขึ้นจำนวนหลายๆตัวอ่อน คำถามคืออ้าวแล้วตัวอ่อนที่เหลืออยู่หลังจาก ที่เราย้ายกลับตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูกแล้วตัวอ่อนที่เหลืออยู่จะทำอย่างไร เราก็จะมีขั้นตอนการเก็บรักษาตัวอ่อนโดยวิธีการ ลดอุณหภูมิ ที่ใช้เลี้ยงตัวอ่อนเนี้ยลง เหลืออุณหภูมิต่ำถึงลบหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสเลยนะครับ วิธีการนี้ปัจจุบันเราเรียกว่าวิธีการ Vitrification เป็นการ แช่แข็งตัวอ่อน แปลเป็นไทยเรียกว่าวิธีเนื้อแก้ว ก็คือจากตัวอ่อนที่เลี้ยงอยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ ลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว จนเหลือที่ลบหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสอยู่ภายใต้ การแช่ที่ สารที่เราเรียกว่าไนโตรเจนเหลว อุณหภูมิจะต่ำระดับนั้น การลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วในเวลาเวลาสั้นๆ แค่เสี้ยววินาทีแบบนี้จะมีผลทำให้เซลล์ของตัวอ่อนเนี่ยหยุดการทำงาน แล้วก็นิ่งอยู่แบบนั้นเลยนะครับ ตัวอ่อนที่เราแช่แข็งอยู่ภายใต้ ไนโตรเจนเหลวที่ลบหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสเนี่ย จะสามารถเก็บรักษาได้เป็นระยะเวลาหลายๆปีเลยนะครับ เช่นอาจจะถึง ห้า ปี นะเป็นต้นนะครับ